ริโอ เฟอร์ดินานด์นะคะ ตอนนี้เนี่ยได้รับคำจำกัดความว่าเป็นพ่อพระแล้ว
ค่ะ
อืม
เป็นพ่อพระให้กับเด็กๆนะคะ
ยังไง
เพราะว่าเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยมาทำงานในภัตตาคารของตัวเองค่ะ
อ่า
เป็นโครงการดีๆนะคะของมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ค่ะเขาบอกว่าเด็กๆที่ เรียนจบแล้วเนี่ยนะอายุ 18 ปีแล้วนี่ไปทำงานในละแวกนี้ให้ได้ 5 วันนะเพื่อให้เข้ากับหลักสูตรของการศึกษามหาวิทยาลัยนี้
ค่ะ
แล้วก็มี 50 หนุ่มสาวช่างฝันเนี่ยนะคะก็ได้รับโอกาสนี้
ค่ะ อืม
ก็คือหนุ่มคนนี้นะคะที่หน้าเด็กๆเนี่ยนะคะยิ้มหวานเนี่ยรายโอเว่นเป็นหนุ่มน้อยวัย
ครับ
18 ปีที่ได้มาฝึกงานที่ร้านของริโอ เฟอร์ดินานด์ค่ะปราการหลังแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าร้านเนี่ยจะวุ่นวายมากเลย แต่เขาก็คือเปิดโอกาสแน่นอนที่สุดให้กับวัยรุ่นที่มีความฝัน
ค่ะ
ร้านเขาชื่อว่ารอสโซเป็นภัตตาคารของตัวเขาเองค่ะ
อืม ครับ
อืมเออ
เป็นเรื่องน่าสนับสนุน
ใช่ใช่แล้วชอบโครงการนี้จังเลยอ่ะหลักสูตร
นะครับแต่ ผู้ปกครองไทยยังมีความคิดบางคนยังมีความคิดว่าไม่ควรจะไปทำแบบนี้ลูกหลานตัว
ค่ะ
เออ
เองเพราะว่าโอ้เดี๋ยวคนไปเจอกลัวลำบาก
กลัวลำบาก
เออ
หนึ่งสอง
อายเขา
คนไปเจออายเขาว่าเอ๊ะทำไมส่งลูกมา
อื ม
เออเรียนไปก่อนเรียนอย่างเดียว
ทำงานจริงๆเออแล้วถึงเวลาพอเรียนจบไม่มีประสบการณ์อะไรเลยในการทำงานเข้ากับคนอื่นก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
อดทนก็ไม่ได้
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่เองไม่ได้ให้โอกาสเด็กไปทำอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่าจะต้องทำ
ค่ะ โอ้แต่นี่เขาใส่เข้าไปในหลักสูตรเลยนะเป็น
เออ ใช่
เออ
โครงการการศึกษาหลักสูตรในมหาวิทยาลัย
ไม่ใช่เรื่องน่าอาย
ใช่ค่ะ
เออนะคะดีมากเลย
อืม
คือเขามีมุมมองว่าต้องการจะผลักดันให้หนุ่มสาวคุณภาพนะคะเข้าสู่ตลาดแรงงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ในการจ้างงานแล้วก็คือต้องไปจากมหาลัยนี้ต้องมีคุณภาพทุกคน
อื
อืม
มครับ
ค่ะ
แต่ว่าริโอ เฟอร์ดินานด์เนี่ยก็ยิ่งใหญ่กว่านะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นโครงการที่ดีและผมก็สนับสนุนเพราะว่าเป็นการคืนกำไรให้กับสังคมนั่นเอง
นี่มาแมนแมนมาหล่อๆเลยนะ
เน่ใช่แข้งวัย 35ก็มองว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลย
ฮะ <laughs> เอ๊ยยังไงเสียงชักจะไม่ใช่แล้ว
เออ จ่ายตังค์ด้วยเปล่าอ่ะฮะยังไงอ่ะจ่ายตังค์เปล่า
เออ จ่ายสิแหม
จ่ายใช่ไหมโอเค
ต้องจ่าย
จ่ายเขาไม่อมเงินเด็กหรอก
คือมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยในการคืนกำไรสู่สังคมนะคะนะ
เออ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
สำหรับเขาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่นเน่อะไรที่ช่วยเหลือและให้โอกาสเด็กๆได้เนี่ยผมชอบ
อืม อ่า
อืม
อืม
แล้วผมก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
อืม
อืม
เท่อะไรอะแค่จ้างงานคนเดียวเนี่ยเท่มากเลยนะ ดิโอมาคุยกันหน่อยซิ
ไม่เขาพร้อม
อาจจะไม่ใช่คนเดียวมั้งอาจจะมี
ฮะ
เออ
เป็นคนแรกแล้วก็เดี๋ยวมีต่อต่อไป
เขาสนับสนุนไงเขาบอกแล้วก็คือ
อ่า
เหรอ
จะมาสมัครสักกี่คนเนี่ยก็น่าจะรับแหละ
เออ
ค่าแรงขั้นต่ำกี่บาทเนี่ยฝรั่งอะพี่
โหก็คงหลาย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่เคยออกนอกประเทศไงเลยไม่รู้
ตังค์ โห
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่คะ
สมัยของดิฉันตอนนั้น
สมัยที่ดิฉันเลย
นับไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วคุณสิริรัตน์
<laughs> โอ้มันนานมากแล้วเออ
เอางี้ดีกว่าถามพี่ๆดีกว่าได้มี
อ่า
อืม
โอกาสไปร่ำเรียนอยู่เมืองนอกเมืองนากันแล้วเนี่ยไปได้ไปทำงานหรือเป็นไง
โน่นนถามคนนู้น
ไป
จ็อบแรกที่ได้ตังค์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
โอ้โห
โอ้โห
รู้สึกเมื่อยมากครับ
ย้อนกลับไปกี่ปีคะ
รู้สึกเมื่อยมากเพราะว่าไปล้างจาน
จ้า
<laughs> ล้างจานในงาน
อืม
งานเขาเรียกมีงานอะไรอะงานแต่งงาน
ค่ะ
เออตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรทำเขาก็เลยเอาตามไปไปไหมเอาไปก็ไป
ค่ะ อ่า
อ่า
นะครับโอ้โหปรากฏว่ามันมากแขกเยอะมากแต่ก็
เป็นไง
อ่า
สนุก
ค่ะ
นะครับหลังๆก็มีมาทำอย่างนี้ก็เหมือนกันเสิร์ฟอาหารทำอาหารบ้างใช้ให้เป็นชั่วโมง
ที่นู่นก็ ให้เป็นชั่วโมงนะ อ่าให้เป็นชั่วโมง
อ่าโอ้โหเยี่ยมเลยนะ
อืม แต่ rate ของภัตตาคารฝรั่งกับคนฝรั่งเนี่ยน่าจะสูงกว่า rate ของนักเรียนไทยที่ไปทำ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมนั้นน่าจะได้เยอะกว่า
ใช่ ใช่ใช่ภาษาอะไรต่างๆก็ดีกว่า
นะฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยน้องรายเอาเว่นเมื่อกี้เนี่ยเขาก็มีความฝันเขาเคยเป็นทหารมาก่อนทหารเคยเป็นแล้วตอนนี้ก็
อืม
ครับ
มีความฝันว่าอยากจะใช้ชีวิตนะคะ รักในการทำอาหารแล้วก็รอเวลานี้มานานแล้วที่จะได้คลุกตัวอยู่ในครัวแล้วก็
ค่ะ อืม
อืม
เป็นครัวของคนดังแบบนี้เนี่ยเขาแบบ มีแรงบันดาลใจในการที่จะพุ่งไปข้างหน้าหรือว่าสานฝันของตัวเองต่อไป
มันเป็นวัยที่ต้อง explore เนอะคือต้องเปิดตัวเองให้ลองหลายๆอย่างจะได้รู้ว่าตัวเองชัดเจนอะไรชอบอะไรแล้วก็มุ่งมุ่งไปเลยนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนอ่ะเหมือนพ่อแม่บ้านเราก็
ใช่ อืม อืม ครับ
คลุมเครือคลุมเครือทำตัวคลุมเครือ
จะเป็น <laughs> เออ ญาติพี่น้องพ่อแม่วางไว้เสร็จเลยบางคนนะ
เออ ใช่
พอจบมาเสร็จต้องมาหาตัวเองต่อบอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอยากทำอะไรกัน่แน่
แล้วก็ไม่ได้ชอบ อืม ใช ใช่
ค่ะ
นะครับเป็นเยอะนะในระบบการศึกษาไทยทุกวันนี้นะครับเป็นเรื่อง
สำคัญ ค่ะ ค่ะ
แต่
น่าห่วง
ว่าก็ไม่สายสำหรับการเริ่มต้นนะ
ถูกต้องถูก
อืม
ถ้าอะไรที่มันผิดพลาดเขาบอกว่าอย่ามัวนั่งจมกับความทุกข์หรือว่าเฝ้าโทษตัวเอง
ต้อง
ครับ
คุณต้องแก้ไขแก้ไขเพราะว่า
พี่เนี่ยอยากจะเริ่มต้นใหม่ทุกวันเลยน้องปิ๊กอ่าไม่มีอะไรสายหรอก
จริงปะ เห็นไหม
คุณจะเริ่มอะไร
บอสหนูเนี่ยเป็นคนมีไฟแรงอยู่ตลอดเวลา
คุณจะเริ่มอะไรอีกบอสฮะ
อ่า <laughs> หลายเรื่องหลายเรื่อง
ทำตัวคลุมเครืออีกแล้ว
เออ
หลายเรื่องเลยล่ะ
ดีค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็เป็น
ครับ
ค่ะ
กำลังใจให้ทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับรายการสปอร์ตรับอรุณด้วยนะคะ
อืม ครับ
อืม